กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 กิจกรรมปลูกต้นไม้หนึ่งในกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนโดยทีมงานอวท ปี 2566 พร้อมสมาชิก นายกอวท ปี 2566 ร่วมจัดการประชุมวิชาการนำเสนอผลงานและการจัดกิจกรรมในปี 2566 แก่สมาชิกอวท ปี 2566 ดร.ชัยณรงค์ คชมาศประธานสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดพิจิตรพร้อมคณะร่วมตรวจประเมินนักองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยวิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจปี 2566 ในการนี้คณะผู้บริหารพร้อมอาจารย์ที่ปรึกษาอวท พร้อมรับการประเมินสมาชิกอวท ปี 2566 ผู้กำกับการสถานีตำรวจตะพานหินพร้อมทีมงานร่วมตรวจเยี่ยมโครงการสร้างวินัยจราจรขับขี่ปลอดภัยให้แก่นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจในการนี้คณะผู้บริหารให้การต้อนรับและร่วมตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามโครงการ พิธีถวายราชสดุดีวันสมเด็จพระมหาธีรดาวเจ้าลูกเสือวิสามัญระดับชั้นปวช 1 พร้อมคณะผู้กำกับเข้าร่วมพิธี พิธีสืบสานวัฒนธรรมวันลอยกระทง โดยมีการประกวดกระทงในแต่ละระดับชั้นและกิจกรรมนักศึกษาทุกระดับชั้นร่วมทำบุญถวายกระทงให้แก่วัดเทวปราสาทในการนี้วิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจและโรงเรียนสิริวัฒนาร่วมถวายกระทงยักษ์ถวายเป็นพุทธบูชาใช้ในกิจกรรมลอยกระทงประจำปีณวัดเทวปราสาท การประกวดออกแบบโลโก้ตราสัญลักษณ์กีฬาสีพวงแสดเกมโดยทีมงานอวท ปี 2566 กิจกรรมการทัศนศึกษาศึกษาแหล่งเรียนรู้อาเซียนศึกษา บูรณาการรายวิชาวัฒนธรรมอาเซียนโดยสมาชิกอวทเข้าร่วมชมพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์ความสัมพันธ์ไทย เวียดนาม การทัศนศึกษาของนักศึกษาระดับชั้นปวช ศึกษาศูนย์วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์และเยี่ยมชมพระราชวังสนามจันทร์ แหล่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยจังหวัดพิษณุโลก การอบรมนักดื่มนักสูบหน้าใหม่โดยสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรในการนี้มีนักศึกษาระดับชั้นปวช และปวส เข้าร่วมอบรมทุกระดับชั้น รางวัลชมเชยการส่งผลงานเข้าประกวดโครงการ Out of the Block ประเภทหนังสั้นส่งเสริมการท่องเที่ยวประจำปีการศึกษา 2566 จัดโดยมูลนิธิเพื่อพัฒนาการศึกษาเอกชนชื่อผลงานวัดเทวะนำเที่ยว กิจกรรมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษาของนักศึกษาระดับชั้นปวช 3 ณ ศูนย์ทดสอบวิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจ กิจกรรมกีฬาสีพวงแสดเกม 2023 ในการนี้ได้รับเกียรติจากรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 เป็นประธานในพิธี กิจกรรมการประกวดโครงการจบของนักศึกษาระดับชั้น ปวช 3 และ ปวส 2 โดยอวท ปี 2566 กิจกรรมการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาชีพและการประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และกีฬาสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนระดับชาติปีการศึกษา 2566 กลุ่มภาคเหนือวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือ จังหวัดลำพูน ผลการแข่งขันทักษะวิชาชีพวิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจส่งเข้าร่วมการแข่งขันในสาขาคอมพิวเตอร์จำนวน 3 รายการ 1. การแข่งขันทักษะโปรแกรมสารสนเทศรางวัลเหรียญทองนายกิติกรน่วมเจิมระดับชั้น ปวช 2 2. การแข่งขันทักษะระบบปฏิบัติการเบื้องต้นรางวัลเหรียญเงินนายธนาทิพย์พัดดงระดับชั้น ปวช 2 3. การแข่งขันทักษะประกอบคอมพิวเตอร์และการติดตั้งซอฟต์แวร์รางวัลเหรียญทองนายณภัทรรอดฤทธิ์ระดับชั้น ปวส 1 การทดสอบประเมินสมรรถนะวิชาชีพสาขางานในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเทคโนโลยีธุรดิจิทัลในระดับชั้น ปวช 3 และ ปวส 2 ในการนี้ได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากวิทยาลัยชุมชนพิจิตรและสถานประกอบการร้านคอมพิวเตอร์ภายนอกร่วมประเมินสมรรถนะ กิจกรรม Guest Speaker วิทยากรให้ความรู้งานเทคนิคคอมพิวเตอร์เบื้องต้นโดยสถานประกอบการร้านต้นคอมพิวเตอร์โดยมีนักศึกษาระดับชั้น ปวช 3 เข้าร่วมการอบรม กิจกรรมการแข่งขันโฟล์กซองของนักศึกษาระดับชั้น ปวช และ ปวส โดยทีมอวท ปี 2566 กิจกรรมงานราตรีพวงแสดของนักศึกษาระดับชั้น ปวช 3 และ ปวส 2 ณ โรงแรมมีพรสวรรค์จังหวัดพิจิตร โดยมีคณะครูพร้อมผู้บริหารเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมงานกีฬาสัมพันธ์อาชีวศึกษา โดยมีสถาบันอาชีวศึกษาจำนวน 6 สถาบันเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร วิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรพิจิตร วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิจิตร วิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจพิจิตร วิทยาลัยชุมชนพิจิตร กิจกรรมการทดสอบพัฒนาฝีมือแรงงานสาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลคำระดับที่ 1 ศูนย์สอบวิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจ พิธีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้น ปวช 3 และ ปวส 2 ประธานในพิธีโดยนางสนมเสริฐผลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่เข้าประชุมกรรมการสถานศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีสิริวัฒนาบริหารธุรกิจทุกๆท่านค่ะ